Extreme Ownership ความสามารถในการควบคุมทุกอย่างได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยบอกว่าถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของคุณไม่ได้ คุณก็จะไม่สามารถควบคุมรายได้ของตัวเองได้ ผมมีเรื่องของโรเจอร์นะครับที่คนทั่วโลกเนี่ยยอมรับ เขาเป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยมาเล่าให้ฟัง เขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มของนักเทนนิสชายยอดเยี่ยมตลอดกาล เพราะเขาเป็นนักกีฬาคนแรกที่ได้รับรางวัล กีฬาแห่งปีติดต่อกันมาเนี่ย4ปีซ้อนนะครับ ตั้งแต่ปี 2005 ถึง 2008 เขาเป็นชาวสวิสคนแรกที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีรูปอยู่บนสแตมป์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แต่เมื่อก่อนเขาไม่มีวี่แววของความสำเร็จเลยนะครับ แม้แต่จะมีพรสวรรค์ทางด้านเทนนิสมาตั้งแต่เด็ก แต่ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นเก่งขนาดไหน ก็ไม่เคยขึ้นไปในระดับโลกสักที สาเหตุเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ โรเจอร์เป็นคนที่อารมณ์ร้อนมาก ขี้โมโห ขี้หงุดหงิด เมื่อเล่นไม่ได้ดั่งใจ เขามักจะขว้างไม้เทนนิส แล้วก็ด่ากรรมการ ขว้างลูกเทนนิสเป็นประจำ จนเมื่อเขาได้โอกาสเจอโค้ชคนหนึ่งชื่อว่าปีเตอร์ ซึ่งนอกจากโค้ชคนนี้แล้วเนี่ยยังเป็นผู้ฝึกสอนที่ดีให้กับเขา ยังดูแลโรเจอร์อย่างดีเหมือนลูกเหมือนหลาน โค้ชท่านนี้บอกกับโรเจอร์ว่า คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยเป็นนักเทนนิสที่เก่งมากเลยนะ แต่สิ่งเดียวที่ดึงคุณเอาไว้ไม่ให้ไปในระดับโลกนั่นก็คือ คุณเป็นทาสของอารมณ์ โค้ชได้สอนเขาว่าให้เขาเนี่ยควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ถ้าเขาทำได้ เขาจะไปได้ไกลกว่าถึงระดับโลก ไม่นานหลังจากที่โค้ชได้คุยเรื่องนี้นะครับ โค้ชก็เกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตลง เรายังจำเรื่องของช็อกได้ไหมครับ โรเจอร์เสียใจมาก เพราะเขารักและนับถือโค้ชคนนี้มากๆ และยังจำคำสอนที่โค้ชบอกเขาไว้อย่างดี เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองใหม่ จะหาทุกวิถีทางที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาควบคุมอารมณ์ของตัวเองเนี่ยให้ได้ จนในที่สุดนะครับ เขาก็เปลี่ยนตัวเองได้ และขึ้นมาเป็นนักเทนนิสที่เก่งที่สุดในโลก และยังเป็นที่รักของแฟนเทนนิสทั่วโลกอีกด้วย แม้แต่พีชแชมปาร์คยังพูดว่าไม่มีใครเก่งกว่าโรเจอร์แล้ว วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเองก็บอกว่าถ้าคุณมี IQ เกิน 120 ขายทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะมันไม่จำเป็นเลย สิ่งที่จำเป็นมากกว่าก็คือ EQ 95% ในการตัดสินใจของมนุษย์ใช้อารมณ์เสนอ โดยเฉพาะในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จำเป็นมากที่เราจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ เพราะเราต้องเจอสถานการณ์ที่กดดัน ที่จะทำให้เราเนี่ยสติแตกได้ง่ายๆ และทำให้เกิดข้อผิดพลาดตามมา แต่ถ้าคุณมี EQ สูง คุณจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ เมื่อควบคุมอารมณ์ได้ เท่ากับว่าคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้ เมื่อคุณควบคุมสถานการณ์ได้ เท่ากับว่าคุณจะควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเช่นกัน ฟังเรื่องราวของบุคคลระดับโลกไปแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องมาแกะกฎที่จำเป็นต่อความสำเร็จในชีวิตของเรากันต่อครับ ซึ่ง mindset ที่ 2 ที่กลุ่มคน 1%เนี่ยมีแตกต่างจากคนทั่วไป ก็คือ extreme ownership Extreme ownership คืออะไรนะครับ ในนิยามของผมนะครับ มันก็คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ความคิดและความรู้สึก เมื่อควบคุมได้ทั้ง 3 อย่างนี้แล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถควบคุมการกระทำได้ เมื่อควบคุมการกระทำได้ ผลลัพธ์ก็จะเป็นไปตามในสิ่งที่คุณต้องการ คนที่สำเร็จ 1%เนี่ย เขาจะมี ownership ระดับที่สูงกว่าคนทั่วไป จนเรียกว่า extreme ownership คนที่มี ownership กับคนที่ไม่มีเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับ มาดูกัน Reactive ไม่มี ownership ชอบโทษ ขี้บ่นอ้างคนเหล่านี้จะมีข้ออ้างและโทษสิ่งอื่นตลอดเวลา รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อ เป็นทาสของชีวิต มีเหตุผลต่างๆ นานาเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยไปไหน ชีวิตดีหรือไม่ดีเป็นเพราะสิ่งภายนอก เขาเป็นทาสของอารมณ์ เป็นผู้เช่าชีวิต Proactive มี ownership เขามีความรับผิดชอบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนเหล่านี้จะไม่โทษใคร แต่เขาจะรับผิดเองนะครับ ลงมือแก้ไขเองทั้งหมด ควบคุมชีวิตตัวเองได้ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นนาย เป็นเจ้าของชีวิต ชีวิตที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับฉันเอง เราคือนายอารมณ์ นั่นแหละครับ ความแตกต่าง ลองสำรวจดูกันนะครับ ตัวเองว่าอยู่ในช่องไหน ซ้ายหรือขวาซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับ ยอมรับตามความเป็นจริง แล้วเราจะแก้ไขตัวเองได้ทัน Events Response Outcome สมการที่เกี่ยวข้องกับ ownership เนี่ยซึ่งเกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ที่เราจะได้ในชีวิตมีดังนี้นะครับ เหตุการณ์ก็คือ event การตอบสนองก็คือ response ผลลัพธ์ก็คือ outcome ชีวิตของเรามีแค่นี้ครับ ลองมาดูกันว่าสมการเนี้ยมันคือทั้งชีวิตได้ยังไง E บวก R บวก O ระหว่าง E R O คุณว่าอะไรสำคัญที่สุดนะครับคำตอบก็คือ O หรือ outcome หรือผลลัพธ์ ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการผลลัพธ์ถูกต้องไหมครับ ทีเนี้ยถ้าเราต้องการผลลัพธ์แบบไหน สิ่งที่เป็นตัวแปรต่อผลลัพธ์นั่นก็คือ R หรือการตอบสนองของคนแต่ละคนเนี่ยต่างกัน ภายใต้อีเวนต์หรือเหตุการณ์เดียวกัน โค้ชระดับโลกทุกคนนะครับ ได้เขียนโค้ดต่างๆ หรือหนังสือต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง พยายามสอนให้คุณเนี่ยตอบสนองต่อเหตุการณ์ เพราะนี่คือจุดตัดที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ต่อชีวิตของคุณ ในเหตุการณ์เดียวกัน รัฐบาลชุดเดียวกัน บริษัทเดียวกัน ประเทศเดียวกัน หรือโลกใบเดียวกันเนี่ยทำไมคนเราจึงมีผลลัพธ์จากเงื่อนไขอีเวนต์เดียวกันเหล่านี้มันถึงแตกต่างกัน เช่น รถสองคันติดอยู่ข้างกัน รถคันหนึ่งเนี่ยหงุดหงิดบ่นว่ารัฐบาลทำไมไม่แก้ไขบ่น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  กับอีกคนหนึ่งนะครับ เข้าใจว่า รถติดอย่างเนี้ยมีเวลาฟัง audio book นะครับเป็นชั่วโมงเลย รถติดอย่างนี้เราอยู่ด้วยกันได้นานขึ้น ดีเลยแต่งหน้าเพิ่ม เยี่ยมเลยได้โทรหาพ่อแม่ เห็นไหมครับว่าเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยรถติดเหมือนกัน แต่การตอบสนองต่างกัน ผลลัพธ์ที่จะได้ก็แตกต่างกันครับ หรืออีกเรื่องง่ายๆ อย่างเล่น Facebook เนี่ยเห็นไหมครับว่าเพื่อนเราซื้อรถคันใหม่ คนหนึงเห็นแล้วหงุดหงิด อารมณ์เสีย คิดว่าไอเนี่ยขี้อวด กับอีกคนนึงเนี่ยชื่นชมยินดีและภูมิใจไปกับเพื่อน เพื่อนเขาทำได้ เยี่ยมมาก อาจจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองด้วยซ้ำ เห็นความแตกต่างไหมครับ อาจจะดูเล็กน้อย แต่มันยิ่งใหญ่มากๆครับ เพราะวันวันหนึ่งเนี่ยเรา respond ตลอดเป็นร้อยเป็นพันครั้ง บวกกับเวลาที่ผ่านมาเนี่ย10 ปี 20 ปี จึงทำให้ชีวิตเรานะครับของคนสองประเภทเนี้ยแตกต่างกันมหาศาล ซึ่งการตอบสนองในรูปแบบต่างๆ ของคุณแบบเนี้ยไม่ได้มีมาตั้งแต่เกิดนะครับ แต่คุณจะค่อยๆเรียนรู้สะสมมาตั้งแต่เริ่มรู้ความนะครับ จนมาถึงวันนี้มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ และแน่นอนว่าผลลัพธ์ต่อชีวิตของคุณแล้วเนี่ยในเวลานี้ แต่ข่าวดีมากๆก็คือเราเปลี่ยนได้ เราฝึกกันได้ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับ ผมมีวิธีมาบอกคุณอยู่ที่คุณแล้วครับ ค่อยๆฟังนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจ เหตุการณ์ การตอบสนอง และผลลัพธ์ คนที่มี ownership สูงนะครับ อีเวนต์หรือเหตุการณ์ต่างๆ เนี่ย จะไม่มีผลต่อเขาเลย เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะตอบสนองไปทาง proactive ได้เสมอ จึงส่งผลให้ต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา พอจะนึกภาพออกไหมครับ ถ้าคุณไม่มี ownership เมื่อเกิดปัญหาแล้ว คุณก็จะโทษไปที่คนอื่น ดังนั้นจึงจะไม่เกิดการแก้ไขปัญหา เพราะคุณคิดว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณก็จะรอไปเรื่อยๆ รู้ตัวอีกทีก็แก่แล้ว หนำซ้ำชีวิตก็ยังเหมือนเดิม ในทุกๆเหตุการณ์เนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไร คิดแบบไหน มันคือการเลือกที่เราจะควบคุมตัวเองได้ 100% ผมอยากให้คุณมาฝึก R ให้กลายเป็นคนที่ proactive กันครับ มาดูกันเรื่องเหตุการณ์นะครับ คนแบบ reactive เนี่ยจะคิดว่าเหตุการณ์ มีอิทธิพลต่อเขามาก เขามีบทบาทน้อยนะครับ ส่วนคนที่เป็น proactive เนี่ยเหตุการณ์แทบไม่มีผลต่อเขาเลย เขายิ่งใหญ่พอที่จะควบคุมทุกอย่างได้ E บวก R เนี่ยเท่ากับ O แย่บวกเรียนรู้เท่ากับเติบโตขึ้น แย่บวกทรมานเนี่ยเท่ากับแก่แย่ลง หลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินคำว่า personal growth หรือการเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นตลอดเวลา จริงๆแล้วมันเริ่มจากตรงไหนคำตอบก็คือในสมองของคุณนั่นแหละครับ สมองคือจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่าง ไม่ว่าการเติบโตทางกาย อารมณ์ ความคิดจิตวิญญาณ นี่คือที่มาของคำว่า personal growth เติบโตขึ้นเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยจะคิดว่าการตอบสนองคือการกระทำแต่ความจริงแล้ว มันเริ่มจากสมองของคุณนั่นแหละครับ มันจึงจะส่งออกมาเนี่ยเป็นการกระทำถูกต้องไหม คนที่มี growth mindset เนี่ยจะเชื่อว่าฉันเรียนรู้ได้เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าให้เวลาฉัน ฉันแค่ยังทำไม่ได้ในตอนนี้ แต่มันเป็นไปได้ ส่วนคนที่ fixed mindset เนี่ยจะเชื่อว่าฉันเกิดมาเป็นแบบนี้ทำได้แค่นี้ จำกัดอยู่แค่นี้ ฉันไม่มีวันทำได้ ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตาม มันเป็นไปไม่ได้ ในทุกสถานการณ์ เราคิดเราตอบสนองได้ทั้งสองรูปแบบ มันคือทางเลือกที่คุณจะเลือกได้ แน่นอน มันจะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหน ขอให้รู้เลยนะครับว่าคุณเปลี่ยนได้ เพราะ ownership มันคือการเลือก แม้แต่แจ็คหม่าเองเนี่ยก็เคยเป็นคนที่มีทัศนคติแบบลบๆมากๆนะครับ เขาเคยเกลียดทุกอย่าง เกลียดเศรษฐกิจ เกลียดความไม่ยุติธรรม แม้กระทั่งเกลียดแม้กระทั่งบิลเกตนะครับ เพราะบิลเกตเนี่ยมีทุกอย่างเลย ทั้งเก่งทั้งฉลาด แย่งงานทุกคนไปหมดเลย ซึ่งตอนนั้นเขาไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วครับ และแน่นอนว่าผลลัพธ์ในชีวิตเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตามทัศนคติที่เปลี่ยนไป เห็นไหมครับว่านี่ขนาดคนระดับโลกเนี่ยเขาก็ยังเป็นโลกของ reactive ได้ และยังแสดงให้เห็นว่าใครๆก็หายจากโลกนี้ได้ ผมเนี่ยนับถืออาจารย์เฉลิมชัยมากครับ เรื่องความมี ownership อาจารย์เล่าให้ฟังว่า เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเนี่ยถูกคนข้างบ้านดูถูกว่ายากจน มาโดยตลอดแต่ไม่เคยโทษโชคชะตา อาจารย์ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ไม่สนใจว่าชีวิตวันนี้จะเป็นอย่างไร ใครจะดูถูกแบบไหน จะต้องยากลำบากขนาดไหน แม้จะยากจนเนี่ยแต่ก็ต้องประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปินมากกว่าคนอื่น อาจารย์ใช้ชีวิตชำแหละชีวิตนะครับ และวิธีการทำงานของยอดศิลปินทั้งหลายเนี่ยแล้วเรียนรู้การปรับปรุงต่างๆ พัฒนาฝีมือตัวเอง อาจารย์มุ่งมั่นนะครับ เอาดีให้ได้จะต้องรวยให้ได้ อาจารย์มักจะพูดเสมอว่า กูไม่เคยโทษใคร นี่คือชีวิตของกู นี่คือทางของกู เพราะฉะนั้นกูเลือกเอง กูเลือกจะเดินบนเส้นทางของกูเอง แล้วอาจารย์ก็ลงมือทำ ทำ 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 ทำงานหนักมากครับ มากกว่าคนอื่น เรียนรู้มากกว่าคนอื่น อดทนมากกว่าคนอื่น จนประสบความสำเร็จ สุดท้ายวันนี้เป็นยังไงล่ะครับ สร้างวัดร่องขุนด้วยเงินตัวเองทั้งสิ้น ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าคนที่มี ownership เนี่ยทำอะไรก็จะสำเร็จ เพราะเขาไม่เป็นเหยื่อของสถานการณ์ เพราะเขาอยู่เหนือมันครับ เขาลิขิตชีวิตของตัวเอง เขาควบคุมอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกได้ คนจนแบบอาจารย์เยอะไหมครับ คำตอบก็คือเยอะมาก แล้วทำไมเนี่ยมีคนแบบอาจารย์น้อย ก็เพราะว่า ownership เนี่ยไม่เท่ากับ event คือการเกิดมาจนเหมือนกัน แต่ R เนี่ยไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้ผลลัพธ์เนี่ยแตกต่างกันมาก ถามอีกเรื่องหนึ่งครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์แก๊สระเบิดเนี่ยเกิดเป็นไฟไหม้อย่างโหมกระหน่ำในโรงงานของคุณเนี่ย โรงงานที่เป็นธุรกิจที่ดูแลครอบครัวของคุณเนี่ยกำลังวอดวายต่อหน้าต่อตา คุณจะทำอย่างไรครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยเคยเกิดกับโทมัสนะครับ ประมาณเวลาเนี่ย5โมงเย็นของวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 1914 โรงงานของเขาสร้างมากับมือนะครับ ถูกไฟไหม้โหมกระหน่ำ ในขณะที่ลูกชายของเขาเนี่ยวัย 24 ปี มาเจอเหตุการณ์นี้เช่นกันเนี่ยกำลังใจเนี่ยเขาก็ตกแน่นอนนะครับทำอะไรไม่ถูก และกำลังพยายามจะดับไฟ แต่สิ่งที่โทมัสทำนั้นนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่อยากจะเชื่อ เขารีบหันมาบอกลูกอย่างดีใจว่า อย่าตื่นเต้น รีบไปเรียกแม่กับเพื่อนๆมาดูเร็ว ภาพแบบนี้หาดูไม่ได้ง่ายๆ ไฟแบบนี้ในชีวิตหนึ่งเนี่ยมีให้เห็นสักครั้งเดียวในชีวิต ลูกก็พยายามบอกพ่อว่าเราควรดับไฟ แต่เขากลับไม่ได้ตกใจอะไรเลยนะครับ เขาบอกกับลูกว่าไม่เป็นไรลูก ถือว่าเป็นการกำจัดขยะที่ไม่จำเป็นออกไปจากตัวของเรา ดูคนระดับโลกเขาคิดสิครับ เริ่มเข้าใจเวลาที่ผมบอกว่า ownership คือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกมากขึ้นจากตัวอย่างเหล่านี้แล้วใช่ไหมครับ E บวก R เท่ากับ O ของโทมัส E เนี่ยเท่ากับโรงงานไฟไหม้ R เนี่ยเท่ากับโรงงานไฟไหม้ไม่เป็นไร สร้างใหม่ได้ เรียกแม่มาดูกำจัดขยะ O เนี่ยก็คือนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จากเด็กชายคนหนึ่งนะครับที่ครูบอกกับแม่ว่า เขาหัวไม่ดีและถูกไล่ออกจากโรงเรียน เอาละครับ ได้เวลาที่จะมาฝึกเพิ่มความมี ownership เพื่อผลลัพธ์ในชีวิตของเรากัน ซึ่งแน่นอนนะครับ การที่เราจะมี ownership มากจนกลายเป็น extreme ownership ได้เนี่ย ก็จะต้องฝึกนะครับ ฝังลึกลงไปในระดับจิตใต้สำนึกเลยนะครับ แล้วทำแบบนี้บ่อยๆนะครับ ลองหลายๆเหตุการณ์ ฝึกให้บ่อยนะครับ จนชินนะ เมื่อคุณเริ่มชินแล้วเนี่ย เริ่มเข้าใจ คุณก็จะรับมือและตอบสนองต่อเหตุการณ์จริงในชีวิตของคุณได้ดีขึ้น และแน่นอนมันจะเกิดผลลัพธ์ในชีวิตของคุณในทางที่ดีขึ้นได้เช่นกัน ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ของคุณไม่ได้ คุณก็ควบคุมรายได้ไม่ได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ หรือทักมาคุยกันส่วนตัวนะครับ ผมก็อยากจะรู้จักกับคุณ และพบกันกับ Master Chanel กับ EP ที่ 6 ครับ